เบื้องต้นเลยเรามาดูนะครับเรื่องของหนี้สาธารณะของสหรัฐ ผมเชื่อหลายท่านจะจำได้นะครับว่าหนี้สาธารณะของสหรัฐนั้นใหญ่กว่าตัวเศรษฐกิจสหรัฐซะอีกนะครับสิ่งนี้เองบางคนก็บอกเนี่ย Keynesian economy เป็นเรื่องปกติ ตราบเท่าที่สามารถชำระหนี้คืนได้ก็ถือว่าโอเค ถ้า boost เศรษฐกิจได้ แต่เรย์ ดาลิโอไม่ได้คิดแบบนั้นครับเขาคิดอย่างไร บอกว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นสัญญาณนะครับนำไปสู่ความล่มสลายของเศรษฐกิจสหรัฐ เป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงของ Wealth Headline ครับ ไปดูเรื่องหนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับก็โตขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวเศรษฐกิจเขาแต่ทีนี้ครับหลายคนบอกธรรมดาแต่เรย์ ดาลิโอบอกว่ามันไม่ธรรมดาครับเรย์ ดาลิโอเองนะครับเป็น founder นะครับของกองทุน hedge fund Bridgewater Associates เตือนรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์นะครับให้เร่งมาตรการในการลดขนาดการขาดดุลงบประมาณในทันทีก่อนที่สหรัฐนะครับอาจเจอวิกฤตหนี้ครั้งใหญ่ภายในเวลาสามปีครับโดยเรย์บอกว่า หากว่าไม่ทำสหรัฐจะเจอปัญหาแน่นอนอันนี้เขาบอกเอาไว้นะครับในพอดแคสต์ Odd Lots พร้อมกับเปรียบเทียบบอกว่าสถานการณ์นี้เปรียบเสมือนกับอาการหัวใจวายครับที่ไม่รู้แน่ชัดว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ว่ามันเข้ามาใกล้เรื่อยๆโดยเขาคาดการณ์นะครับว่าวิกฤตนี้อาจเกิดขึ้นนะครับภายในเวลาสามปีบวกลบหนึ่งปีคำเตือนของดาลิโอมีขึ้นครับในช่วงที่รัฐบาลทรัมป์กำลังเจอกับความท้าทายในการรักษานโยบายลดหย่อนภาษีขณะที่การขาดดุลงบประมาณสหรัฐเนี่ยล่าสุดพุ่งขึ้นนะครับแต่ระดับ หนึ่งจุดแปด ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์และมีการเสนอนะครับให้สหรัฐนี้เนี่ยลดการขาดดุลให้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โดยทันทีด้วยเรดาริโอบอกว่าถ้าไม่ทำตอนนั้นแหละที่คุณต้องรับผิดชอบกับผลลัพธ์ที่ตามมาเรบอกว่าเมื่อถึงเวลาที่เศรษฐกิจเจอกับภาวะหัวใจวายขึ้นมาประชาชนเองจะไม่พอใจรัฐบาลเองก็ต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้เรดาริโอบอกว่าการทำความเข้าใจประวัติศาสตร์วัฏจักรการก่อหนี้ระยะยาวเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จของเขาในการก่อตั้ง Bridgewater Associates รับมือกับวิกฤตการเงินปี สองพันแปด วิกฤตหนี้ยูโรโซนในเวลาต่อมาด้วย เรดาริโอกังวลนะครับบอกว่าสหรัฐอาจเกิดปัญหาการขาดแคลนผู้ซื้อตราสารหนี้แม้ว่าจะมีการออกพันธบัตรใหม่เพื่อใช้หนี้เดิมโดยปี สองพันยี่สิบสอง ครับนักวิเคราะห์ เจ พี Morgan เคยเตือนบอกว่าครั้งแรกที่ธนาคารกลางต่างประเทศธนาคารพาณิชย์สหรัฐและธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยพร้อมใจกันลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลในเวลาเดียวกัน เขาบอกต่อไปบอกว่าเมื่อคุณต้องมีการออกตราสารหนี้จำนวนมากเพื่อที่จะโปะหนี้เก่าที่กู้มาปัญหาไม่ได้อยู่แค่หนี้เดิมที่มีอยู่นะครับแต่รวมถึงการขายตราสารหนี้ใหม่อีกด้วย เขาบอกว่าผู้ซื้อหลักนะครับอย่างกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติธนาคารกลางต่างๆอาจไม่สามารถที่จะดูดซับหนี้จำนวนมากนั้นได้อีกต่อไปเขาเตือนว่าถ้าสหรัฐนั้นใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจกับประเทศที่ถือครองพันธบัตรจำนวนมากหรือแม้แต่การปรับโครงสร้างหนี้อาจส่งผลกระเทือนอย่างรุนแรงนะครับต่อตลาดการเงินรัฐบาลอาจมีมาตรการในการปรับโครงสร้างหนี้โดยที่ไม่เรียกว่าเป็นการผิดนัดชำระหนี้แต่จะเป็นการบอกว่าจะทำให้เศรษฐกิจนั้นดีขึ้น ทีนี้เมื่อถูกถามถึงแนวความคิดที่มีชื่อว่า Mar-a-Lago Accord มาอาลาโกก็คือบ้านพักตากอากาศนะครับของโดนัลด์ทรัมป์ที่ฟลอริดาซึ่งเป็นสมมติฐานว่าสหรัฐพยายามที่จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนตัวลงโดยคงสถานะพิเศษในระบบการเงินโลก เดเรดาริโอบอกว่ามันเป็นไปได้ยากครับอาจจะเป็นไปได้และอาจจะทำกันแบบลับๆแต่ต้องเข้าใจว่าดอลลาร์ไม่ใช่อ่อนลงนะครับถ้าอ่อนลงปั๊บสกุลเงินอื่นอาจจะอ่อนลงตามเช่นเดียวกันเขาบอกว่าเปรียบเทียบกับสถานการณ์ช่วงทศวรรษ เจ็ดสิบ กับ สามสิบ ค่าเงินทั่วโลกอ่อนลงครับเทียบกับทองคำและสินทรัพย์มูลค่าที่มีมูลค่าคงที่ เรย์ยังบอกว่าบิตคอยน์อาจเป็นเงินทางเลือกใหม่ในอนาคตเพราะไม่สามารถถูกยึดหรือเก็บภาษีได้ เหมือนอสังหาริมทรัพย์และทองคำล่ะเขามองว่ายังไงบ้าง เขามองมีความน่าสนใจมากขึ้นครับเมื่อเทียบกับอดีตตัวเขาบอกว่าไม่ได้เชียร์ทุกคนแห่กันไปซื้อทองคำนะครับแต่สิ่งที่ต้องตระหนักคือเราไม่มีทางรู้อนาคตทั้งหมด ดังนั้นการกระจายความเสี่ยงที่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสัดส่วนทองคำที่เหมาะสมในพอร์ตการลงทุนตัวเขาประเมินนะครับบอกว่าอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำจำนวนเล็กน้อยสามารถช่วยป้องกันความเสี่ยงนะครับและการกระจายพอร์ตได้สิ่งสำคัญที่ไม่ควรนะครับ มีความเสี่ยงมากจนเกินไปถ่ายเทไปที่สินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง สถานการณ์หัวใจวายนะครับก็พูดง่ายถ้าเกิดว่ากู้เงินเข้ามาเยอะแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่มีสภาพคล่องเข้ามาเติมนะครับที่สุดแล้วก็จะเกิดภาวะขาดเลือดนี่คือสิ่งที่เขาเนี่ยเปรียบเทียบออกมาอย่างไรก็ตามนะครับพอเราดูปีที่สหรัฐอเมริกาเจอสถานการณ์วิกฤตที่สุดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่นับปี สองพันแปด คือวิกฤตซับไพรม์เนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับตอนนั้นประธานาธิบดีเฮอร์เบิร์ตฮูเวอร์ซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วก็เกิดฟองสบู่ที่วอลล์สตรีทครั้งนั้นหนักและรุนแรงที่สุดแล้วก็อีกสี่ปีข้างหน้าก็จะครบรอบหนึ่งร้อยปีของเหตุการณ์นั้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ยังไงเพราะว่าหลังจากนั้นสี่ปี หนึ่งเก้าสามสาม รูสเวลต์เริ่มต้นใช้ Keynesian Economy เป็นครั้งแรกกู้เงินมาและหลังจากนั้นก็กลายเป็นท่าคลาสสิกที่มีการกู้เงินมาเพื่อ boost เศรษฐกิจตลอดแต่ถ้ามันเยอะเกินไปที่สุดแล้ววันหนึ่งไม่สามารถที่จะชำระได้เพราะไม่มีคนซื้อพันธบัตรอาจจะเกิดปัญหาได้อย่างน้อยอันเนี้ยเราจะได้รู้ว่าเรย์ ดาลิโอเตือนอะไรเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงไม่รู้แต่อย่างน้อยที่สุดฟังไว้ก่อน
ค่ะจริงๆมีตัวเลขนะคะที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูนิดหนึ่งนะคะเป็นข้อมูลของกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะคะคือถ้าดูวันนี้นะคะหนี้ต่อ จี ดี พี ของทั่วโลกเนี่ยต้องยอมรับว่าสูงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะคะ สองพันยี่สิบสาม เป็นข้อมูลล่าสุดนะคะคือตัวเลขนี้เป็นข้อมูลจาก paper ที่เขารายงานตัว Global Debt ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะพบว่าทั่วโลกเนี่ยหนี้ต่อ จี ดี พี นะคะสูงถึง สองร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ประเทศที่แบกหนี้หนักสุดนะคะตอนนี้คือญี่ปุ่นอันดับหนึ่งนะคะกว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทีเดียวนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะว่าสหรัฐอเมริกาก็ตามมานะคะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ United Kingdom หรือว่าสหราชอาณาจักรนะคะก็ สองร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ รวมถึงสหภาพยุโรปนะคะ สองร้อย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆ emerging market เนี่ยประเทศที่แบกหนี้มากเนี่ยนะคะก็คือฝั่งของจีนนะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราดูมิตินี้อย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้เดี๋ยวคงก็ต้องดูด้วยนะคะว่ามีอะไรที่เราคงต้องตามกันต่อกับการบริหารจัดการการคลังนะคะของหลายๆประเทศเช่นเดียวกับประเทศพัฒนาแล้วแล้วก็ประเทศกำลังพัฒนาที่มีหนี้มหาศาลแบบที่ทางด้านของพี่วิทย์เล่าให้ฟังนะคะที่เรย์ ดาลิโอเตือนมานั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ